การลงทุนในแต่ละวัยเป็นยังไงมาฟังกันนะครับ ยิ่งอายุน้อยอ่ะคุณยิ่ง take ความเสี่ยงได้เยอะนะครับ หรือยิ่งตอนนี้คุณยังหาเงินได้เยอะอยู่ คุณยิ่ง take ความเสี่ยงได้เยอะครับ คือตราบใดที่เรายังมีแรงหาเงินอยู่นะครับ แล้วเรามั่นใจว่าโอเค เราจะยังหาเงินแบบนี้ได้นะครับ ในอีกสัก ห้า ปีนะไม่ต้องยาวมากอีกสัก สามถึงห้า ปีเรายังหาเงินในปริมาณนี้ได้อยู่นะครับ ให้เรา take ความเสี่ยงเยอะๆไปเลยนะครับ เพราะว่าการลงทุนถ้าคุณลงทุนถูกต้อง ลงทุนถูกที่มันเปลี่ยนชีวิตได้นะครับ เหมือนผมเนี่ยเทรดนะครับ ก็ เจ็ด วันนะผมทำกำไรมา หนึ่ง ล้านบาท นี่คือการลงทุนของผมเนาะคือผมเทรดทองคำนะครับ ผม take ความเสี่ยงได้เยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาเงินก้อนมาอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็ปั้นพอร์ตมาเนาะทำมาหลายปีแล้วนะครับทำมา เก้า ปีแล้ว ถึงจะได้สัปดาห์หนึ่งล้านหนึ่งอย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ได้เยอะเท่านี้นะ แต่มันค่อยๆค่อยๆทบขึ้นมานึกออกไหมเออมันพอร์ตมันค่อยๆทบค่อยๆโตค่อยๆโตขึ้นมาเนาะนะครับ ก็การลงทุนอะเนาะนะครับ ซึ่งมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่ตอนผมอายุสิบแปดเนี่ย ผม take ความเสี่ยงเต็มที่เลยนะ ผมได้เงินจากที่บ้าน หกพัน ผมใช้ สี่พัน ในการลงทุนเลย เออ คือแบบจัดเต็มมาก เรียกว่า all in เลยนะครับ จบมาก็โอเค ก็ทำงานพยายามหาเงินมาเติมพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผม take เสี่ยงเต็มที่เลยนะครับ เพราะผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไร ผมรู้ว่าผมกำลังลงทุนในสินทรัพย์อะไรอยู่นะครับ คือผมมีความรู้อะว่าไอเนี้ยมันดีไม่ดีนะครับ โอเค ฉะนั้นถ้าคุณยังหาเงินได้อยู่นะครับ take ความเสี่ยงเต็มที่ไปเลย และคู่กับการหาความรู้ก่อนนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณจะลงทุนมันทำเงินได้ยังไง มันมีกลไกแบบไหน คุณก็ไม่ควรไปลงทุนนะครับ ความรู้โคตรสำคัญสำคัญกว่าเงินต้นอีกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะครับ ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ